หลังจากที่เราดูตัวเล็กกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดูตัวใหญ่นะ พามาดูเจ้า Mark สิบครับผม kobelco นะครับ น่าจะเป็นของไส้ไก่นะ งานโคกหนองนาครับศรีวิไลนานากิจนะครับ ต้องใช้ฝีมือนะฮะ <laughs> คันใหญ่ก็อุยอายอุยอายหน่อยนะ หรือเป็นเพราะว่าผมไปดูคันเล็กมานะ มันติดตานะกับความไวของคันนั้นนะครับ เร็วจัดจริงๆฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ดินเหนียวครับคุณผู้ชม ดินเหนียวนะฮะ ข้างล่างก็เป็นดินกรอบนะ ขุดไปนะ ขุดลึกแค่ไหนก็ไม่เจอน้ำนะ แต่ถ้าเจอน้ำนี่ใสกิ๊บเลยล่ะครับ โอ้ มีโหลดมีหอนนะ เสียงสลักบุ้งกีนี่ก็ใช้ได้นะ คันนี้นะ กระหึ่มดีจริงๆครับ อ้าว ถุย ถุย ถุยลงไปหน่อย <laughs> ถุย ถุย ปัดปาดนะ โอ้ เหนียวจัด ทำเรื่อยๆครับผม ไม่ได้ เอ่อ เร่งเท่าไหร่นะฮะ ทำเรื่อยๆครับผม สี่สูบจากฮีโน่นะครับ คาวาซากิ เค ห้า วี ดูฝีมือครับคุณผู้ชม เรียบกิ๊บ ผมก็ชอบมายืนถ่ายใกล้ๆนะ <laughs> ถ่ายใกล้ๆนี่แหละครับ มันจะได้เห็นรถคันใหญ่ๆเลยนะ เอาเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องระวังนะฮะ ไม่ให้มันเกะกะหน้างานนะ แต่งไปด้วย แต่งขอบไปด้วย แต่งแนวไปด้วย ช่วงนี้งานเยอะจัดครับ งานโคกหนองนาครับ ไปที่ไหนนะฮะ ไปขออนุญาตถ่ายรีวิวนี่ เจอแต่โคกหนองนาเลยครับ คันนี้น่าจะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเกือบเกือบ แปดพัน ชั่วโมงแล้วนะฮะ สำหรับรถคันนี้นะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วนี่จำได้ว่า มัน เจ็ดพัน กว่าชั่วโมงเนาะ คลิปที่ผ่านๆมานะครับ หนึ่งเดือนผ่านไปนะฮะ กันนั่นแหละฮะ ประมาณนั้นแหละ เป็นงานที่จะต้องใช้ฝีมือนะ ต้องขุดด้วยต้องลูบแนวไปด้วยครับ เอาละครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ เสียบาแล้วก็เจ้าของทีมงานนะฮะ งานโคกหนองนานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับลากันไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ